สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนกังวลนะครับ คือเรื่องอนาคตของการทำงานกับ เอ ไอ นั่นเอง เราจะคุยกันโดยอิงจากบทความที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งครับ ชื่อ เอ ไอ อนาคตการทำงานและบทบาทมนุษย์ตอนที่ สี่
ค่ะ ซึ่งบทความนี้ก็ให้ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ เปิดมาไอเดียแรกก็น่าสนใจเลย เขาเปรียบ เอ ไอ เหมือนเป็นเพื่อนใหม่นะครับ แต่เป็นเพื่อนที่เอ่อไม่มีหัวใจ
อืม
เรียนรู้เร็วมากแต่ไม่มีอารมณ์ แต่กลับเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ได้ดี และที่สำคัญคือมีการมองกันว่าภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ อีกไม่กี่ปีนี้เอง
ครับ อาชีพถึง หนึ่ง ใน สาม อาจจะมีความเสี่ยงเอ่อที่จะถูก เอ ไอ เข้ามาแทนที่ได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็เลยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เตรียมรับมือ แต่ต้องมองไปข้างหน้าว่าเราจะอยู่ตรงไหนในโลกใหม่นี้ การปรับตัวเลยไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นเรื่องจำเป็นเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นคำถามแรกเลยที่บทความนี้ชวนคิดคือ แล้วงานแบบไหนล่ะครับที่จะโดนผลกระทบก่อนเพื่อนเลย
อ๋อ บทความเขาชี้ไปที่กลุ่มงานที่เอ่อมีลักษณะซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ
ครับ
อย่างเช่น งานคำนวณตามสูตรเป๊ะๆ งานตอบคำถามที่เจอบ่อยๆ หรือพวกงานในโรงงาน งานบริการบางอย่าง หรือแม้แต่งานเอกสารทั่วไปค่ะ
ครับ แล้วทำไมงานกลุ่มนี้ถึงเสี่ยงเป็นพิเศษล่ะครับ เพราะ เอ ไอ เก่งกว่าเหรอครับ
เออจริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่า เอ ไอ เก่งกว่าเสมอไปนะคะ แต่บทความชี้ว่าเป็นเรื่องของประสิทธิภาพกับความคุ้มค่ามากกว่า ลองนึกภาพตามนะคะ เอ ไอ เนี่ยทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ครับ
ไม่มีเหนื่อย ไม่ต้องพัก ไม่เคยขอขึ้นเงินเดือน แล้วก็ไม่คิดจะลาออกด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นเรื่องความอึด ความสม่ำเสมอ แล้วก็ต้นทุนในมุมธุรกิจ
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยพวกเนี้ยทำให้ เอ ไอ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก
แต่เดี๋ยวก่อนครับ บทความยังบอกอีกว่าแม้แต่งานที่เอ่อเราเคยคิดว่าต้องใช้สมองเยอะๆ ใช้ทักษะขั้นสูง ก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน อันนี้น่าสนใจมากครับทำไมล่ะครับ
ค่ะ จุดเนี้ยสำคัญเลยคือจุดแข็งจริง ๆ ของ เอ ไอ คือความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล ในเวลาที่รวดเร็วมากๆ
ครับ
บทความยกตัวอย่างอย่างเช่นการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นพันๆภาพ หรือการวิเคราะห์สำนวนคดีซับซ้อน หรือแม้แต่การตัดสินใจลงทุนในตลาดหุ้นโดยไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเลย
โห ทำได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมนุษย์เราทำแบบนั้นได้ยากหรือทำได้ช้ากว่ามาก จุดนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ เอ ไอ เริ่มเข้ามามีบทบาทในงานที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางได้
แสดงว่าความสามารถในการจัดการข้อมูลนี่คือความได้เปรียบหลักของ เอ ไอ เลย แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถึงจะเก่งเรื่องข้อมูลแค่ไหน เอ ไอ ก็ยังขาดความเข้าใจในบริบทที่มันซับซ้อน หรือการตัดสินใจที่ต้องใช้เอ่อสัญชาตญาณประสบการณ์ หรือความเป็นมนุษย์จริง ๆ นะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งบทความก็เน้นตรงนี้เหมือนกันค่ะ
งั้นพอเราเห็นภาพรวมแบบนี้แล้วคำถามสำคัญจริง ๆ ที่บทความอยากให้เราถามตัวเอง อาจจะไม่ใช่แค่ว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานเราไหมแต่ควรจะเป็น
ค่ะ
แล้วเราน่ะจะเป็นคนแบบไหนในโลกที่มี เอ ไอ อยู่ด้วย ซึ่งบทความก็ให้แนวทางไว้น่าสนใจทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ มีหลายแนวทางเลย
อย่างแรกคือต้องเลิกมอง เอ ไอ เป็นคู่แข่ง แต่หันมาเรียนรู้ที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเราเอง
ถูกต้องค่ะ
สอง คือต้องกลับมาเน้นทักษะที่เอ่อเป็นมนุษย์มาก ๆ ที่ เอ ไอ ยังทำไม่ค่อยได้ อย่างความเข้าใจคนอื่น การสื่อสารที่ลึกซึ้ง
ค่ะ ความเห็นอกเห็นใจการทำงานร่วมกับคนอื่น
ใช่ครับ แล้วก็ สาม คือการใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งอันเนี้ยมนุษย์เรามีอยู่แล้ว
อืม บทความเปรียบเทียบได้ดีนะคะว่า ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ปรับตัว ก็เหมือนเรายังใช้เครื่องพิมพ์ดีดอยู่ ในขณะที่คนอื่นเขาไปใช้คอมพิวเตอร์กันหมดแล้ว
จริงด้วยครับ เห็นภาพเลย
และจุดสำคัญที่สุดที่บทความย้ำเลยคือ สิ่งที่ เอ ไอ ยังขาดหายไปโดยสิ้นเชิงก็คือ หัวใจนั่นแหละค่ะ
หัวใจหมายถึง
ในที่นี้คือความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกละเอียดอ่อนของมนุษย์จริง ๆ ค่ะ ตรงเนี้ยคือพื้นที่ที่มนุษย์เรายังคงสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้ว่า แม้ เอ ไอ จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ แต่ก็ยังมีเพดาน มีขีดจำกัดที่ชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์มาก
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องอารมณ์ความรู้สึก ศิลปะความฝันความหวังอะไรทุกเนี้ย เอ ไอ ยังเข้าไม่ถึง
ๆ ครับ
บทความก็สรุปในทิศทางนั้นเลยค่ะว่า ถ้ามนุษย์เรายังให้คุณค่ากับการทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ยังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ จากประสบการณ์ จากมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา
ครับ
เราไม่เพียงแค่จะรอดนะคะ แต่เราจะสามารถสร้างงานรูปแบบใหม่ ๆ ที่ เอ ไอ ทำแทนไม่ได้ หรืออาจจะไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำ
อืม เป็นมุมมอง